สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ กาแฟมอคโคน่าร้อนเย็น ชงให้ดู3แบบ3สไตล์เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีผงกาแฟมอคโคน่า นมข้นหวาน นมข้นจืด นมสด น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ แบบแรกนะครับ แบบกาแฟดำร้อนเพียวๆนะครับแก้ว8ออนซ์นะครับ ผงกาแฟมอคโคน่า1ช้อนชานะครับ น้ำร้อนจะจัดเลยนะครับ150 ml กาแฟหอมมากเลยเกินนะครับ กาแฟสำเร็จรูป ตรามอคโคน่าซีเล็คนะครับ กาแฟดำร้อนเพียวๆเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกาแฟร้อนใส่นมนะครับ ผงกาแฟมอคโคน่า2ช้อนชานะครับ น้ำร้อนจะจัดเลยนะครับ150 ml นมข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอน 20 ml นมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเหมือนกันนะครับ 20 ml กาแฟร้อนใส่นมเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบที่3ครับ แบบกาแฟเย็น แก้ว22ออนซ์นะครับ ผงกาแฟ4ช้อนชานะครับ น้ำร้อนจะจัดเลยนะครับ120 ml หอมกาแฟนะครับ กาแฟคั่วกลางนะครับ มีเดียมโรส นมข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอน 40 ml นมข้นจืดก็ฟอลคอนเหมือนกันนะครับ 30 ml แล้วก็ตามด้วยนมสดเมจินะครับ 30 ml สีสวยน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ น้ำแข็งแก้ว22 ออนซ์ ท็อปหน้าด้วยนมข้นจืดนะครับ จะได้ดูน่าทานยิ่งขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟมอคโคน่าร้อนเย็น 3 แบบ 3 สไตล์นะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ